ประวัติศาสตร์น่าทึ่งของการเดินอวกาศ หกสิบ ปีแห่งการเสี่ยงตายนับครั้งไม่ถ้วน ภารกิจท่องเที่ยวสำรวจอวกาศ Polaris Dawn ของบริษัท SpaceX ที่เริ่มออกเดินทางไปเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา นับเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของการบินอวกาศเชิงพาณิชย์ เนื่องจากภารกิจนี้จะมีนายจาเรด ไอแซคแมน มหาเศรษฐีพันล้านชาวอเมริกัน เข้าร่วมทีมนักบินอวกาศด้วยโดย เขาจะเป็นพลเรือนผู้มาจากภาคเอกชนคนแรกที่ได้ทำการเดินอวกาศ ออกไปสู่ความเวิ้งว้างของห้วงอวกาศ ภายนอกตัวยาน นายไอแซคแมนคือผู้สนับสนุนเงินทุนส่วนใหญ่ให้กับภารกิจนี้ โดยหวังที่จะเป็นนักบินอวกาศ มือสมัครเล่นคนแรก ที่ได้ทำการเดินอวกาศในแบบของกิจกรรมท่องเที่ยวผจญภัยส่วนบุคคล โดยเขาจะก้าวออกจากยานดราก้อนแคปซูลของ SpaceX เพื่อทำกิจกรรมนอกยานอวกาศ หรือ อี วี เอ เป็นเวลา สอง ชั่วโมง ซึ่งกิจกรรมนอกยานเหล่านี้เป็นการล่องลอยไปในห้วงอวกาศมากกว่าจะเป็นการเดินจริงๆ จรวดขนส่ง และยานในภารกิจ Polaris Dawn จะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ในระดับความสูงมากที่สุด หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร จากพื้นโลก ทำให้ภารกิจนี้กลายเป็นเที่ยวบินอวกาศที่มีลูกเรือ